และเมื่อผู้ใดทำบาปในการที่เขาได้ยินเสียงของการสาบานและเป็นพยานหรือได้เห็นหรือได้รู้แต่ไม่เปิดเผยเขาจะแบกความชั่วช้าของเขา หรือเมื่อผู้ใดสัมผัสสิ่งมลทินใดๆหรือซากของสัตว์ป่ามลทินหรือซากของสัตว์เลี้ยงมลทินหรือซากของสัตว์เลื้อยคลานมลทินและมันถูกซ่อนจากเขาเขาเป็นมลทินและมีความผิด หรือเมื่อเขาสัมผัสความมลทินของมนุษย์ความมลทินใดๆของเขาที่ทำให้เขามลทินและมันถูกซ่อนจากเขาเมื่อเขาจะรู้แล้วเขาจะมีความผิด หรือเมื่อบุคคลใดสาบานโดยพลการด้วยริมฝีปากของตนไม่ว่าจะเพื่อกระทำความชั่วหรือความดีไม่ว่าสิ่งใดที่บุคคลนั้นสาบานโดยพลการด้วยคำสาบานและสิ่งนั้นถูกปกปิดจากเขาเมื่อเขารู้สิ่งนั้นแล้วเขาก็จะมีความผิดในข้อหาใดข้อหาหนึ่งเหล่านี้ และจะเป็นเช่นนั้นเมื่อเขามีความผิดในสิ่งหนึ่งในสิ่งเหล่านี้เขาจะสารภาพในสิ่งที่เขาได้ทำบาป และจะนำเครื่องบูชาไถ่ความผิดของเขามาถวายยาฮูอาสำหรับบาปที่เขาได้ทำตัวเมียจากฝูงลูกแกะหรือแพะตัวเมียเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปและปุโรหิต จะทำการลบล้างบาปให้เขาสำหรับบาปของเขา และถ้าเขาไม่สามารถนำลูกแกะมาได้แล้ว เขาจะนำมาถวายยาฮูอาผู้ที่ได้ทำบาปนกเขาป่าสองตัวหรือนกพิราบหนุ่มสองตัวตัวหนึ่งสำหรับเครื่องบูชาไถ่บาปและอีกตัวหนึ่งสำหรับเครื่องเผาบูชา และเขาจะนำมันมาให้ปุโรหิตผู้ซึ่งจะนำสิ่งที่เป็นเครื่องบูชาไถ่บาปมาใกล้ก่อนและบิดหัวของมันจากคอแต่ไม่แยกออก และเขาจะพรมเลือดของเครื่องบูชาไถ่บาปที่ข้างแท่นบูชาและเลือดที่เหลือจะให้ไหลออกที่โคนแท่นบูชานี่คือเครื่องบูชาไถ่บาป และเขาจะเตรียมตัวที่สองเป็นเครื่องเผาบูชาตามกฎเกณฑ์ที่ถูกต้องและปุโรหิต จะทำการลบมลทินให้เขาสำหรับบาปที่เขาได้กระทำและจะได้รับการอภัยโทษ แต่ถ้าเขาไม่สามารถนำเต่าป่าสองตัวหรือนกพิราบหนุ่มสองตัวมาได้ผู้ที่ทำบาปจะต้องนำแป้งละเอียดหนึ่งในสิบของเอฟามาเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปเขาจะไม่ใส่น้ำมันหรือกำยานลงไปเพราะเป็นเครื่องบูชาไถ่บาป และเขาจะนำมาให้ปุโรหิตและปุโรหิตจะใช้มือตักเต็มกำมือเป็นส่วนระลึก และเผาบนแท่นบูชาตามเครื่องบูชาด้วยไฟแด่ยาฮูอานี่คือเครื่องบูชาไถ่บาป และปุโรหิตจะทำการลบมลทินให้เขาสำหรับบาปที่เขาได้กระทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเหล่านี้ และจะได้รับการอภัยโทษและจะเป็นของปุโรหิตเหมือนเครื่องบูชาธัญพืช และยาฮูอาตรัสกับโมเช เมื่อผู้ใดกระทำการละเมิดและได้ทำบาปโดยผิดพลาดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของยาฮูอาเขาจะต้องนำแกะผู้ตัวหนึ่งที่สมบูรณ์จากฝูงแกะมาถึงยาฮูอาเป็นเครื่องบูชาไถ่ความผิดตามการประเมินค่าของเจ้าเป็นเชเกลเงินตามเชเกลของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเครื่องบูชาไถ่ความผิด และเขาจะต้องชดใช้บาปที่เขาได้กระทำต่อสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และเพิ่มหนึ่งในห้าส่วนให้กับมันและมอบให้แก่ปุโรหิต และปุโรหิต จะทำการลบมลทินให้เขาด้วยแกะผู้แห่งเครื่องบูชาไถ่ความผิดและจะได้รับการอภัยโทษ และเมื่อผู้ใดทำบาปและได้กระทำสิ่งที่ไม่ควรกระทำต่อต้านพระบัญญัติใดๆของยาฮูอาแม้ว่าเขาจะไม่รู้เขาก็จะมีความผิดและจะต้องแบกความชั่วช้าของเขา แล้วเขาจะนำแกะผู้ตัวหนึ่งที่สมบูรณ์จากฝูงแกะมาให้ปุโรหิตตามการประเมินค่าของเจ้าเป็นเครื่องบูชาไถ่ความผิดและปุโรหิต จะทำการลบมลทินสำหรับความผิดพลาดที่เขากระทำโดยไม่ได้ตั้งใจแม้ว่าเขาจะไม่รู้และจะได้รับการอภัยโทษ นี่คือเครื่องบูชาไถ่ความผิดเขามีความผิดอย่างแท้จริงต่อหน้ายาฮูอา